สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกานะคะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ เราจะไปชมรายงานพิเศษกันที่จังหวัดนครปฐม โดยนิสิตปริญญาเอกจากวิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดี จัดกิจกรรมถ่ายทอดนวัตกรรมสื่อสร้างสรรค์ เพื่ออนุรักษ์ประวัติศาสตร์ทางพระพุทธศาสนา สมัยทวารวดี ติดตามรายงานจากคุณปุณธนิตาค่ะ
ประวัติศาสตร์ของผืนแผ่นดินที่เราอยู่ทุกวันนี้ นับแต่ยุคโบราณ เป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การเรียนรู้และการถ่ายทอดแด่คนรุ่นหลัง เพื่อความภาคภูมิใจ อีกทั้งยังธำรงรักษาพระพุทธศาสนาทางประวัติศาสตร์ นับเป็นสิ่งที่น่ายกย่อง เห็นได้จากการจัดกิจกรรมของพระครูพิสารบุญญากร เฟื่อง สมบูรณ์บัตร นักศึกษาปริญญาเอกสาขาพระพุทธศาสนา จากวิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดี นำคณะนักเรียนนักศึกษาและครูจากโรงเรียนวัดนาราภิรมย์ อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม ย้อนอดีตสู่ยุคทวารวดีที่มีมาอย่างยาวนาน เพื่อการเรียนรู้ประวัติศาสตร์เชิงพื้นที่ ด้วยการนำนวัตกรรมสมัยใหม่มาถ่ายทอดให้กับคนรุ่นใหม่ ได้ชื่นชมสื่อนวัตกรรมสร้างสรรค์เพื่อการอนุรักษ์ มรดกวัฒนธรรมล้ำค่า อันเป็นแก่นแท้ทางพระพุทธศาสนา อย่างความภาคภูมิใจของคนในจังหวัดนครปฐม
สิ่งที่เขาขุดพบก็คือธรรมจักรกับกวางหมอบ
กิจกรรมถ่ายทอดนวัตกรรมสื่อสร้างสรรค์ เพื่ออนุรักษ์ประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา ในการแสวงหาเพื่อรักษามรดกอันล้ำค่านี้ วันนี้เราเจาะลึกกิจกรรมต่างๆที่จะช่วยให้เราถ่ายทอดแก่นแท้ของยุคทวารวดีไปสู่คนรุ่นต่อไป เรามุ่งหวังจะตามรอยอดีตที่บรรพชน ได้สร้างสรรค์ มรดก อันล้ำค่า สมัยทวารวดีเอาไว้ ซึ่งเป็นยุคสำคัญ ในการพัฒนา พุทธศาสนา
เริ่มต้นการเดินทางด้วยการลงพื้นที่จริง โดยได้รับเกียรติจากพระวิทยากรด้านพระพุทธศาสนา และวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านทวารวดี จากกรมศิลปากรจังหวัดนครปฐม ที่เนินพระหรือเนินยายหอมในอดีตชาวบ้านเรียกว่าวัดโคกยายหอมปัจจุบันร้างเป็นโบราณสถานตัวเนินเป็นฐานเจดีย์ขนาดสูงใหญ่สมัยทวารวดีที่มีการขุดพบวัตถุโบราณที่เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์หลายชิ้นและยังเป็นสถานที่ตั้งศาลคุณยายหอมให้ประชาชนได้สักการะ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระประถมเจดีย์จัดแสดงนิทรรศการถาวรเรื่องราวนครปฐมสมัยทวารวดีผ่านโบราณวัตถุชิ้นสำคัญรวมถึงศาสนาและความเชื่อของชุมชนทวารวดี วัดพระประโทนเจดีย์วรวิหารสมัยทวารวดีมีรูปแบบเดิมเป็นทรงโอคว่ำมีการขุดพบวัตถุโบราณจำนวนมากที่วัดแห่งนี้ มุ่งหวังตามรอยอดีตที่บรรพชนสร้างสรรค์ผลงานทั้งทางด้านพุทธศิลป์สถาปัตยกรรมที่ปรากฏร่องรอยที่บ่งบอกถึงอารยธรรมทวารวดีซึ่งเป็นยุคสำคัญกับการพัฒนาพระพุทธศาสนา นับเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมปัญญาชนในยุคทวารวดีในการเชิดชูแก่นแท้ทางพระพุทธศาสนา
My name is Pratinko Barua. I am from Bangladesh. I study Buddhism in Thailand. I study philosophy of Buddhism in Wat Mahamokut University, and I also practiced meditation and Thai culture in Wat Narapium. I stay in Thailand since now is 4 years. I like to study in Thailand and I like to study in Thai culture.
น้องๆที่ได้มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ยุคทวารวดีที่จังหวัดนครปฐมรู้สึกตื่นตาตื่นใจชื่นชอบมีความสุขกับการเรียนรู้ประวัติศาสตร์นอกห้องเรียนและได้เรียนรู้ภูมิปัญญาของบรรพชนในยุคทวารวดีซึมซับแก่นธรรมที่สำคัญยิ่งในยุคทวารวดี
วันนี้ผมรู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาศึกษานอกสถานที่ในครั้งนี้ ผมได้ทั้งความรู้มากมายเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ครับ แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ ทวารวดีที่มีมาอย่างช้านานครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ประวัติศาสตร์ พระพุทธศาสนา หรือศรัทธาของคนในชุมชนครับ
ที่ได้มาศึกษาประวัติความเป็นมาของจังหวัดนครปฐมได้เรียนรู้เรื่องราวของนครปฐมค่ะ
วันนี้พระอาจารย์ให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของเนินพระขององค์พระปฐมเจดีย์และของวัดพระประโทน
และอีกอย่างต้องขอบคุณพระอาจารย์ค่ะ ที่นำพวกหนูมาทัศนศึกษาเรียนรู้ประวัติความเป็นมาของนครปฐม และได้ตามรอยอดีตค่ะ
ผมรู้สึกภาคภูมิใจมากเลยครับ กับการที่จังหวัดนครปฐมเป็นสถานที่แรกที่พระพุทธศาสนาได้เข้ามาถึงครับ
การที่ได้เรียนรู้นอกสถานที่นะคะ ก็จะได้แบบเห็นภาพของวัตถุโบราณ แล้วก็ ได้เห็นความเป็นมาค่ะ
วันนี้พระอาจารย์ก็ได้สอนหลายอย่างเลยครับ เช่น ประวัติความเป็นมาของพุทธศาสนา หรือความศรัทธาของคนในชุมชนครับ แล้วก็สภาพแวดล้อม ของสถานที่นั้นๆครับ
การมองอดีตผ่านจิตวิญญาณทางวัฒนธรรม จะทำให้น้องๆได้ศึกษาความเป็นมาในโลกยุคปัจจุบันได้อย่างเข้าใจ อีกทั้งจะทำให้โลกแห่งจินตนาการในการมองโลกสมัยใหม่ อย่างมีศักดิ์ศรีแห่งความภาคภูมิใจ ที่ได้เรียนรู้ในจังหวัดนครปฐม ดินแดนแห่งยุคทวารวดีแห่งนี้ ณัฐวุฒิวากดวนถ่ายภาพปุณธนิตาวากดวนรายงาน